เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดี มีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่ง เมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษ ท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็ สามารถเข้ามา ทักทายกัน และก็สามารถที่เข้ามา ทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้ แล้วก็เป็นมีดขนาดใหญ่เป็นมีด ขวานช้างนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่ท่านเห็นทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีมีดด้ามงา ฝักไม้วางไว้นะครับที่สำคัญก็จะเป็นสาลิกานะขนาดเล็กนะครับนะขนาดจิ๋วที่สำคัญนั้นเป็นสาลิกาที่ เป็นสามกษัตริย์นะครับเป็นสามกษัตริย์ที่ผมได้ชี้ ดินสอนะครับนะที่ให้ท่านได้ วางให้ท่านได้ชมนะครับวางให้ท่านได้ชมจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะ เขาเรียกว่านะครับไม่ได้เอามานะครับไม่ได้มาเปิดให้ท่านชมวันนี้นะแต่ว่าวันนี้ก็จะมา ให้ท่านชมคือมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดอีโต้ขนาดใหญ่เฉพาะใบก็อยู่ที่12นิ้ว นะรวมด้ามฝักก็ประมาณ20นิ้วเลยทีเดียวนะครับนะมีดเล่มนี้ถือว่า ผีเห็นผีกลัวเลยว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ นะ ที่สำคัญก็คือชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าคาจรคาจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งนะครับนะทั้งในและต่างประเทศ นะ ยิ่งกว่านั้นนะครับในเรื่องของหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านจะโด่งดังนะครับทางด้านเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนะก็ ต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับนะถ้าพูดถึงมีดหมอเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะ นึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนนะ นะครับก็ ส่วนใหญ่คนจะหามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นะก็ อย่างที่บอกนะครับว่าในเรื่องของ พุทธคุณและอานุภาพอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะเป็นที่ทราบกันดีเลยนะครับก็ เมื่อนำไปใช้แล้วนะครับนะศิษยานุศิษย์นำไปใช้แล้วก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์นะครับนะได้ผ่านเขาเรียกว่าต้องเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะ พุทธคุณของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่างที่เคยเรียนไปนะครับว่านะเอาแบบกว้างๆนะครับมีตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู่นนะครับนะมหาอุดนั่นแหละนะ ก็เรียน ท่านไว้อย่างนั้นนะครับ เอาล่ะนะวันนี้ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามานั่งพูดคุยหรือว่านั่งทักทายนะครับพี่น้องนะครับทุกๆท่านหรือว่า เซียนทุกๆท่านนะครับนะ หรือท่านที่ใหม่ๆนะครับนะท่านใหม่ที่กำลัง เข้ามาติดตามรับชมหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีนะครับนะ มีดที่ท่านเห็นหน้ากล้องนะครับอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะที่ผมได้รวบรวมเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้รวบรวมเอาไว้ นะครับมาหลายสิบปีนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็ได้ค่อยๆทยอยนะครับนะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับมาให้ท่านได้ชมมาให้ท่านได้ศึกษานะไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามงาฝักงา หรือไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับหรือจะเป็นมีด ยุคต้นแล้วก็มียุคกลางนะครับนะยุคปลายประมาณนี้นะพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ แบ่งออกเป็น3ยุคด้วยกันนะครับนะยุคที่1นี่ก็นะหรือเรียกว่ายุคต้นนะ ยุคต้นนี่ก็ เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2450 นะครับนะ จริงๆมีหลวงพ่อเดิมนะตีก่อนนั้นอีกนะครับแต่ว่าเป็น ฝีมือชาวบ้านใช่ไหมคนชาวบ้านทำคนชาวบ้านสร้างว่ากันง่ายนะครับแล้วก็มาส่งให้กับ หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกให้ฮะประมาณนี้นะครับเพราะว่าชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะก็ โด่งดังมาตั้งแต่นะครับก่อนที่จะสร้างมีดนะก่อนที่จะสร้างมีดต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับมีญาติโยมหรือว่าศิษยานุศิษย์เนี่ยก็ เคารพนับถือนะครับนะมากเลยทีเดียวนะต้องเรียนว่าอย่างนั้นนะครับนะ อันนี้เป็นถ้าพูดถึงยุคต้นนะครับเริ่มสร้างตั้งแต่ ที่เป็นทางการจริงๆเลยก็ตั้งแต่ปี 2450 นะครับมาถึงปี 2470 ประมาณนี้นะครับนะ ตีสักประมาณนี้ก็แล้วกันนะอันนี้เป็นมีดยุคต้นนะ มีดยุคต้นก็ยังไม่ได้ผ่านการพัฒนานะครับยังไม่ได้ผ่านการ ยังไม่มีรูปแบบว่ากันง่ายที่แน่นอนที่ชัดเจนนะ ก็คือ ยุคต้นๆนี่ก็มีใครอยากได้แบบไหนนะครับก็สั่งตีแบบนั้นเลยนะเป็นแบบนั้นนะครับเป็นแบบนั้นนะส่วน อายุกลางนะครับยุคกลางก็ตั้งแต่ปี 2470 ไปก็ถึงประมาณสัก 2480 ประมาณนี้นะหรือว่า 82 ประมาณนั้น นะครับนะ อันนี้เป็นยุคกลางเป็นยุคกลางนะ ส่วน 2480 ขึ้นไปนะครับนะไปถึง 2494 นะครับนะยันหลวงพ่อท่านมรณภาพนะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยก็คือท่านมรณภาพเมื่อปี 2494 นะครับนั่นแหละครับก็ มีดยุคปลายนะมีดยุคปลายก็ถือว่าเป็นยุคที่ 3 นะครับนะ ก็ อยู่ ช่วงนั้นเลยนะครับช่วงนั้นเลยนะก็ ถ้าหลังจากนั้นก็ถือว่าไม่ทันหลวงพ่อแล้วนะครับนะไม่ทันหลวงพ่อแล้วนะนี่ก็นะครับ เอาล่ะนะครับก็ในหลักๆในการมาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็ผมก็จะเน้นนะครับนะเอามีดที่ผมมีอยู่นะที่ผมได้รวบรวมเอาไว้นะครับนะ จะค่อยๆทยอยมาให้ท่านได้ชมนะครับก็ไม่อย่าถือว่ามาสอนกันนะแต่ก็ต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางนะครับนะ ที่ผมมีอยู่นะมีอยู่นั่นแหละก็ เอามาให้ท่านได้ค่อยๆศึกษาค่อยๆได้เรียนรู้นะครับนะก็วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็ได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะนี่นะครับเป็นมีดเล่มนี้ นะก็ถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับเป็นมีดขนาดใหญ่นี่เป็นมีดอิโต้นะครับเป็นมีดอิโต้นะ ตรงปลายด้ามนี่ก็จะนะครับเหมือนกับก็คือฝังตะกรุดเอาไว้นะครับฝังตะกรุดเอาไว้เป็น ตรงปลายด้ามด้วยนะครับนะแต่ก็ นี่นะครับนี่นะก็เป็นมีดขนาดใหญ่นะครับนะเหล็กดีมากๆนะเหล็กดีมากๆนะครับนะเป็นมีดยุคต้นนะครับเป็นมีดยุคต้นนะก็ เป็นฝีมือชาวบ้านเลยนะครับอันนี้นะ อีโต้ขนาดใหญ่นะครับท่านดูด้ามนะดูด้ามนี่ก็ นะครับดูตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วยความเก่าว่ากันง่ายนะ นี่เอามาให้ท่านชมนะครับ ตรงปลายด้ามนี่ก็นะครับ เก่าจนไม่รู้จักบอกว่าเก่ายังไงนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็ในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันนะครับนะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนนะครับอันนี้เป็นฝักนะครับ1ก็คือในส่วนของฝักนี่แหละนะ1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับนะ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนี่ที่ให้ท่านได้ชมเมื่อสักครู่นี้ นะ ในส่วนของด้ามนะครับ3นะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะ นะครับนะปลดล็อกนะครับปลดล็อกดึงออกมานะ นี่นะครับเป็นใบนะมีดเล่มนี้นะครับมีความเฉพาะใบเนี่ยยาว12นิ้วท่านดูสันมีดนะ นะครับนะหนามากๆนะครับที่สำคัญก็เป็นเหล็กดีนะเป็นเหล็กชั้นดีนะครับ นี่จะเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ นะเดี๋ยวพอถึง นะครับนะ มีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับองค์ประกอบก็คือ1ก็ในส่วนของฝักนะครับในส่วนของฝัก2ก็จะเป็นในส่วนของด้าม3ก็จะเป็นใบพอพูดถึงใบนะครับพูดถึงใบเดี๋ยวขออนุญาตนะมันฝักมันใหญ่นะครับผมวางดีกว่านะ ผมวางนะครับฝักมันใหญ่ นะ นี่นะครับพูดถึง นี่เป็นมีดเล่มนี้นะครับนะที่นะครับอันดับแรกก็คือให้ท่านได้ชมในส่วนของเหล็กก่อนนะครับในส่วนของเหล็กก่อนนะ ให้ดูความเก่านะครับนะให้ดูความ เป็นธรรมชาติให้ดูความเป็นจริงก่อนนะครับนะมีดอิโต้เล่มนี้นะก็ นะครับเป็นหน้าเกี้ยวเป็นอิโต้หน้าเกี้ยวนะครับนะที่สำคัญก็ที่ท่านเห็นอยู่ยันนะครับนะตรงนั้นน่ะนะ ก็จะเป็นยันประตูโบสถ์นะเป็นยันประจำ เป็นยันหลวงพ่อเดิมท่านเขียนเองนะครับ ท่านเขียนเองคือยันตัวนี้นะ นะครับ เป็นยันประตูโบสถ์ ของวัดหนองโพนะโบสถ์เก่าแก่ที่เป็นโบสถ์ที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างเอาไว้ นะครับนะถ้าเข้าไปเนี่ยตรง เขาเรียกว่า สักการะบูชานะครับนะคุณพระพุทธคุณพระธรรมนะครับนะคุณพระสงฆ์อยู่ในโบสถ์ก็ อาจจะ เข้าไปปั๊บก็จะเห็นเลยนะครับนะยันนี้นะยันนี้อยู่ในฝาโบสถ์นะครับ ก็ตอกคำว่านะโมพุทธายะนั่นแหละนะ แต่ก็เต็มไปด้วยรอยจานนะครับนะอักขระนะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะผมก็อ่านไม่ครบนะอ่านไม่หมดว่ากันง่ายนะครับนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ดูนะครับนะเป็น อีโต้ หาได้ยากนะครับอีโต้ที่หาได้ยากจริงๆนะ เป็นนะผมพยายามจะให้ท่านได้ โฟกัสนะครับนะโฟกัสให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้เห็นนะครับ นะ รู้สึกจะนะครับ ตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับแล้วก็นี่ตรงหน้าเกี้ยวนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนี่ย ตาผมแทบจะนะครับนะมองจะไม่เห็นเดี๋ยวซูมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะซูมนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับนี่นะ จริงๆอาจจะดูไม่ได้เต็มใบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากจะดูภาพนะครับเต็มๆก็แอดไลน์ผมเข้ามาได้นะครับเพราะว่าผมมีภาพนิ่งถ่ายให้ชมอยู่แล้วนะครับนะ มีภาพนิ่งถ่ายให้ท่านชมอยู่แล้วนะ นี่นะครับเป็นในส่วนของท่านดูนะท่านดูนะครับเต็มไปด้วยนะครับนะ เต็มไปด้วย นะ อักขระนะว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้จะเป็นศิลปะนะครับเป็นศิลปะฝีมือช่างชาวบ้านนะเป็นมีดยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิม นะอันนี้ก็จะมาให้ท่านได้ชมนะครับฝั่งนี้จะเป็นนาคเกี้ยวส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่นะครับก็จะเป็น ตอกนะตอกคำว่า นะโมพุทธายะเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับเป็น ยันประจำนะครับนะเป็นอักขระประจำของหลวงพ่อเดิมนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับนี่ก็ตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับตรงหน้า ตัวอุนะตัวหน้าตัวอุรู้สึกจะตอกทั้งสองด้านเลยนะครับตอกทั้งสองด้านเอาไว้เลยนะ นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดูอักขระนะครับว่ามีอะไร อยู่ในใบมีดเล่มนี้บ้างนะครับแต่อันดับแรกก็อยากจะให้ท่านดู ในส่วนของใบนะ ส่วนของใบนะครับนะใบมีความเก่าแค่ไหนอย่างไรนะ นะครับ นี่นะครับนะ นี่เป็นอีโต้นะครับเป็นอีโต้นะ นะครับก็รู้สึกว่ามีดเล่มนี้จะ เขาเรียกว่าครอบจักรวาลนะครับนะในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยเรียกว่าครอบจักรวาลเลยนะ มีครบหมดว่ากันง่ายนะครับนะ เป็นคาถา พระเจ้าห้าพระองค์นะอย่างนี้นะครับนี่ก็ ให้ท่านได้ดูนี่นะครับนะความอันนี้อยู่บนปลายมีดนะครับบนปลายมีดนะนี่ก็ มีดเล่มนี้ ผ่านการใช้งานมาจริงนะครับคมกริบเลยนะนี่นะครับ นะผ่านการเป็นมีดที่ใช้งานจริงนะเป็นมีดที่ยุคโบราณโบราณว่ากันง่ายนะครับ นะท่านดูนะสนิมนะครับท่านดูคราบไคลความเก่านะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ ความเก่าหรือความเป็นธรรมชาตินี่ก็ จะบอกนะครับนะเขาจะบ่งบอก จะคือเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับนะสิ่งเหล่านี้ไปโกหกใครไม่ได้นะในเรื่องของ ความเก่านะครับนะมีดเล่มนี้ก็ถ้าพูดถึงอายุก็100 กว่าปีแล้วนะครับ ในส่วนผิวพรรณนะครับนะผิวของเหล็กว่ากันง่ายนะครับผิวของเหล็กนี่ก็ จะบ่งบอก นะครับนะเต็มไปด้วยความใช่ว่ากันง่ายนะครับนะ เก่าเนี่ยนะครับต่อให้ไปทำนะ ทำยังไงก็แล้วแต่นะครับนะ ไม่มีทางปิดนะไม่มีทางปิดได้นะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ ใครก็แล้วแต่ถ้าคิดไปทำเก่านะครับก็ยังไงก็ไม่รอดนะครับไม่ผ่านนะไม่ผ่านสายตาคนหรอกนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาความเป็นธรรมชาตินะครับนะในเรื่องของผิวของเหล็กนะ เนื้อของเหล็กแล้วก็คราบไคลที่เกิดขึ้น จากภายในแล้วก็ออกมาสู่ภายนอกประมาณนี้นะครับ นะให้ท่านได้ดูนะอันนี้คือดู อันนี้อยู่ตรงปลายของมีดอิโต้นะครับนะจะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะค่อยมาดูกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าดูในส่วนของ การตอกนะครับในการตอกนะ ก็ เป็นฝีมือนะครับเป็นฝีมือแบบคน โบราณโบราณนะยุคโบราณโบราณจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ท่านได้ชมในส่วนของเหล็กก่อนนะครับเหล็กนี่นะ นะครับ อย่างเงี้ยนะก็ นะครับรู้สึกจะมีตะกรุดโผล่นะฮะโผล่นิดๆโผล่นิดๆนะที่ท่านเห็นอยู่นะ นี่แหละครับนะ ส่วนสันมีดดูสันมีดนะครับ มีดเล่มนี้ นะครับ นะเก่าจริงนะครับเก่าจริงบ่งบอกความใช่นะครับเต็มไปด้วยความใช่ว่ากันง่ายนะครับนะไปโกหกใครไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้น คนที่มองก็ต้องมองเป็นนะครับนะมองเป็นนะถ้ามองเป็นก็จะเห็นไปด้วยความใช่ทั้งหมดนะแต่ถ้ามองไม่เป็นก็จะเห็นแต่โคลนตมนะเพราะฉะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีนี่ก็ อยู่ที่การมองนะครับนะอยู่ที่การมองนะ การมองนี่มันเป็นเรียกว่าบางคนนี่มองก็มองไม่เป็นก็เสียโอกาสว่ากันง่ายนะนี่นะครับนะพยายามให้ ท่านดูนะครับในส่วนของ เอาทีนี้เราก็มาดูนะครับมาดูในส่วนของ อักขระนะครับมาดูอักขระนะว่าฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ได้ตอกอะไรไว้บ้างนะครับนะก็อย่างที่ เดี๋ยวดูนะครับก็คือในเรื่องของสนิมคราบไคลความเก่าความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงนะของมีดเล่มนี้นะครับ คือจะเห็นรอยนะครับรอยเป็นบุ๋มเป็นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับคือยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยก็ แทบจะไม่ได้ใช้กบใสนะครับนะใสก็เรียกว่าไม่เรียบว่ากันง่ายนะไม่เรียบก็ยัง เห็นเป็นรอย บุ๋มรอยนะฮะเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นมีดที่ ก็คือบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนั่นแหละนะ การตอกด้วยมือ นะครับนี่ก็จะเป็นอีโต้ที่ งดงามมากนะครับเล่มนี้นะ นะเป็น อันนี้ให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ชมด้วยสายตาของท่านเองก่อนนะครับเมื่อชมแล้ว มีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับนะ ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ โทรเข้ามาได้เลยนะโทรเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ตรงด้านหน้านะครับด้านหน้าของ อีโต้นี่นะครับนะก็จะเป็น ตอกนะครับเป็นยันนะเป็นยันประตูโบสถ์นะถ้าเข้าไปวัดหนองโพนะครับนะ ไปกราบไหว้นะครับนะในโบสถ์เลยถ้าเข้าไปให้สังเกตนะครับยันที่ เห็นอยู่ตรงมีดนะครับนะตรงหน้าอีโต้นี่นะตรงมีดนี่ก็จะเป็นยัน ประตูโบสถ์นะครับนะจะตอกคำว่านะโมพุทธจะเป็นยัน พระเจ้าห้าพระองค์นะ คำว่านะโมพุทธายะนั่นแหละนะครับ นะโมพุทธายะนะ แล้วก็ตอกคำว่านะเอาไว้นะครับนะ นะ มะพะทะนะครับมีนะนี่นะครับนี่ตอก เดี๋ยวมันจะนะครับตอก เป็นนามพัทธะนะครับนะแล้วก็ตัวอุนะครับตัวอุนี่สลักเอาไว้ทั้งหัวและท้ายเลยนะ นี่นะครับ ท่านดูนะครับท่านดูท่านลองท่านโฟกัสไปที่มีดนะครับท่านโฟกัสไปที่มีดนะ เป็น ยันนะครับนะประตูโบสถ์ของหลวงพ่อเดิมที่วัดหนองโพนะครับที่สำคัญนาคเกี้ยวนะครับนาคเกี้ยวก็จะเป็นนาคเกี้ยวโบราณนะครับนะ ไม่ใช่นาคเกี้ยวยุคกลางนะ ไม่ใช่นาคเกี้ยวยุคกลางนะครับจะเป็นนาคเกี้ยวแบบโบราณนะที่ท่าน เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นะแล้วมาดูนะครับว่าในตัวนาคเกี้ยวนี่ก็ พระอาจารย์ท่านได้ตอกนะครับอะไรเอาไว้บ้างนะ นะครับท่านได้ตอกอะไรบ้างนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าท่านเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นะ นี่นะครับนะเห็นชัดนะ ตอกคาถานะครับ พระเจ้า16พระองค์เอาไว้ นะ ได้ตอกคาถาพระเจ้า16พระองค์เอาไว้นะครับนะเริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับนะตัว นะ นะมะนะอะนะครับนะตอกคำว่านะมะนะอะนกนะกะกอนกะนะตอกอนกะแล้วก็นะอะกะอังนะครับนะอะกะอังนะแล้วก็ ยันนี่เลยนะครับนะยัน หางนาคเลยนะครับนะ ตอกเป็นบทคาถาพระเจ้า16พระองค์เอาไว้นะครับนะนามานะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะที่ตอกเอาไว้ในนะครับ นะในลำตัวนะครับลำตัวนาคนะ แล้วก็นะครับนะก็จะมีนะ เป็นบท คาถานะครับธาตุสี่ธาตุสี่นะก็จะตอกคำว่า นะมะพะทะเอาไว้นะครับนะมะพะทะเอาไว้ใน เดี๋ยวนะครับตรงนี้นะ นะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับตัวบนนะนะครับตอกนะเอาไว้ แล้วก็ตอก ตัวมะนะครับอยู่ไหนนะ เป็นธาตุสี่นะครับเป็นธาตุสี่ก็ตอกก็คือเสริมเพื่อ เสริมให้มีความเข้มขังมากขึ้นคำว่าธาตุสี่นะครับนามพัทธะนี่ก็จะเป็น ตอกเพื่อให้ เสริมนะครับให้มีความเข้มข้นให้มีความเข้มขังมากขึ้นว่ากันง่ายนะ บทคำว่านามพัทธะนะ แล้วก็นะครับนะตรงเนี่ยตรงหางนาคนะครับตรงหางนาคเนี่ยก็ตอกคำว่า นะโมนะครับนะโมพุทธายะเอาไว้นะนี่นะ แล้วก็ ต่อด้วยตัวอุนะครับตัวอุขนาดใหญ่นะนี่อุนะครับดูอุเขาก็เป็นอุที่ เขาเรียกว่า ตอกด้วยมือนะครับตอกด้วยมือก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนตรง โคนนะครับของ ใบมีดนะครับก็ตอกว่าพระปิดตาเอาไว้นะพระปิดตานะครับ นะก็เป็นอันว่านะครับเป็นอันว่านะเป็นอันว่า ในมีดเล่มนี้นะครับนะตรงหน้าอีโต้นะครับหน้าอีโต้นี้ก็จะตอกนะเป็นยันก็เรียกว่าสามเหลี่ยมนะครับนะเป็นยันประตูโบสถ์นะแต่ก็สลัก คำว่านะครับลงอักขระคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมด้วยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนตัวนาคเนี่ยก็จะเป็นบทคาถานะครับที่เป็น มงคลยิ่งว่ากันง่ายนะครับเป็นบทคาถาที่พระเจ้า16พระองค์นะ ก็ตอกคำว่านามานะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะก็คือนี่เลยนะครับนี่อังเนี่ย นะอยู่ตรงหางนาคนะครับ นะนี่ก็ นะครับนะทีนี้เราก็มาดูนะครับนะมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับนะแล้วก็ตรงหางนาคในตอกคำว่า นะโมพุทธายะนะครับนะก็เป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์เช่นเดียวกันนะคือล็อกเขาเรียกว่าอุดหัวอุดท้ายเลยว่ากันง่ายนะ อุดหัวอุดท้ายเลยนะครับอันนี้เป็นมีดขนาดใหญ่นะครับนะเฉพาะใบ12นิ้ว นะเฉพาะใบ12นิ้วรวมด้ามฝัก20นิ้วนะถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผีเห็นผีกลัวนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะผีกลัวนะท่านดูสันมีด นะครับนะดูสันมีดนะ สันมีดจะมีความนะครับมีความหนามากๆนี่นะครับนี่เป็นไงนะ นี่นะครับนะสันมีดเนี่ยก็คือ ตรงปลายมีดนะ หนามากๆนะครับหนามากๆเรียกว่าเหล็กทั้งรุ่นเลยว่ากันง่ายครับมีความแข็งแรงมากๆว่ากันง่ายนะ นะครับ นะเอาทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะ นะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะ ด้านหนึ่งก็ตอกคำว่านะครับนะโมพุทธายะเอาไว้ตรงโคนมีดเหมือนกันนะครับนะรู้สึกว่า ส่วนด้านนี้จะตอกพระปิดตาแล้วก็ตามด้วยตัวอุนะครับส่วนตรงนี้นะอีกด้านนี้นะครับก็จะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้เป็นยัน ประจำตัวนะครับนะเป็นบทคาถาพระเจ้าพระเจ้าห้าพระองค์นะนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวอุนะครับนะ ตามด้วยตัวอุนะ แล้วก็นะครับต่อมาตรงนี้ก็ตอกคำว่านะโมพุทธายะนะทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านนะ อันนี้ เขียนว่านะนะครับแล้วก็โมพุทธายะนะครับพุทธายะนี่ก็ นะบ่งบอกถึงการเขียนด้วยมือการตอกด้วยมือว่ากันง่ายนะครับ นะ ส่วนต่อจากนะโมพุทธายะนะครับก็จะเป็น บทอิปิโสเรือนเตี้ยนะ อิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับ นะก็หมายความว่า ยกบท สวดของอิติปิโสทั้งหมดนะครับนะทั้งบทว่ากันง่ายนะครับมาย่อให้เหลืออยู่ เพียง2แถวนี่นะครับ2แถวนะ นะครับผมนี่มองนะครับจะมองนี้จะเห็นหน่อยนะครับมองนี้หน่อยนะ ก็ ลงนะครับนะบทคาถาบทนี้ว่าอิติปิโสนะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามีอินะครับ นะ อิติปิโสวิเสเสอินะครับนะอินี่นะนี่ที่เขาตอกไว้นะครับอิติ ปิโสนะครับนะ วิเสเสอินะอิเสเสพุทธนาเมอินะครับ นะ อิเมนาพุทธตังโสอินะครับนะอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินี่อยู่ที่นะครับ นะก็มองไม่นะมองไม่ค่อยจะ นี่นะครับปิติอินะครับอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับนี่มองไม่ชัดแต่ว่า นะครับ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับสมบูรณ์มากแล้วก็ บนเนี้ยนะครับบนนี้นะ ก็จะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้อีกนะโอ้นะครับถือว่า มีดเล่มนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะลง อุดหัวอุดท้ายไว้หมดเลยนะครับนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้ งานมาจริงนะครับอย่างที่ผมบอกนะก็เป็นมีดที่มีประสบการณ์นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับมีดเล่มนี้ นะครับนะท่านไหนอยากจะส